สวัสดีครับร้านกองเจ๊ตุ่มนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ AFM แบบเดิม และก็ AFM NG นะครับ ต่างกันยังไงนะครับ AFM แบบเดิมนะครับ จะมีเบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 0 จะมีขนาด 0.5 ถึง 0.1 มิลนะครับ เบอร์ 1 จะมีขนาด 0.4 ถึง 1 มิลนะครับ เบอร์ 2 จะมีขนาด 1 ถึง 2 มิล เบอร์ 3 จะมีขนาด 2 ถึง 4 มิลนะครับ ส่วน NG นะครับ เป็นแบบใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ NG นะครับ จะมีขนาดเบอร์ 1 อยู่ที่ 0.4 ถึง 0.8 ขนาดของความเมล็ดนะครับ มันจะใกล้กันมากขึ้นทำให้เมล็ดเรียงตัวกันเป็นชั้นได้ดีกว่านะครับ ส่วนเบอร์ 2 นะครับ NG จะมีขนาด 0.7 ถึง 2 มิลนะครับ ขนาดก็จะกระชับขึ้นทำให้เม็ดเรียงตัวได้ดีขึ้น ส่วนเบอร์ 3 จะเป็นขนาดเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ NG แล้วในเมื่อเมล็ดมันเรียงตัวได้ดีขึ้น เราไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์ 0 นะครับ ใช้แค่เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ก็สามารถกรองใช้งานได้ดี เหมือนเราใช้เบอร์ 0 1 2 3 เหมือนเดิมครับ